ลุย
มาดิชวนกันมาดิณลัดอีท่านอำเภอสามพราน มาอร่อยสไตล์โมเดิร์นมังสวิรัติรสชาติดีมีฟินกับวัตถุดิบออร์แกนิก
อืม อร่อยอ่ะ
ต่อกันที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวมาชมเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์วิถีล่องคลอง เก็บฝรั่งกิมจูอร่อยฟินวิตามินซีเยอะ
หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ
ลุยสวนมะพร้าวของดีเมืองสามพราน หอมหวานมีทั้งมะพร้าวสด
หอม หวาน อร่อย ชื่นใจจังเลย
และมะพร้าวเผาของแท้เผากันจริงๆกลิ่นหอมหอม
มะพร้าวอร่อยดินดีที่นี่สามพราน
ที่
แวะมากินผักอินทรีย์สุขภาพดีกับเวฟจี้เฟเวอร์และพักสปาบำบัดด้วยสมุนไพร ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพให้ชื่นใจ ก่อนกลับแวะเช็คอิน Little Tree Cafe Lover ที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศของความรักชิมขนมและอาหารแห่งความสุขที่ใส่ใจปลูกและปรุง และฟินสวนกับบ้านสีขาวสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนกันที่ Whispering Cafe มาฟินคาเฟ่สุดเก๋อินเสน่ห์สวนสามพรานดีต่อใจปลอดภัยสุขภาพ